สีระบายสี เออกลุ่มนี้จุ่มหัวกันเอาคนละอันคนละงานโอเค มังกรเป็นไงธูปสีอะไรนี่
ธูปสีเหลืองครับ
ธูปสีเหลืองโอเค ว่าไงโอมโอ้ได้รูปครูด้วยครูกำลังสอนเด็กนักเรียน
อ๋อ
อ๋อหรือยังออก้าอ๋อแล้วเหรอ <laughs> นั่งเลยนั่งเลยนั่งเลยได้ ได้ได้จัดเองเลยลูกจัดได้เลย ได้ครับได้ได้ ขอให้ตั้งใจเรียนอย่างเดียวมีข้อแม้อย่างเดียวคือตั้งใจเรียนจัดโต๊ะยังไงก็ได้ไม่ห้าม
โทรศัพท์มาดูแบบได้ไหม
ได้ครับได้เอาโทรศัพท์มาดูแบบก็ได้ลูกมาเลยได้ดูสีดูอะไรได้เลย ครับ บอกอะไร <laughs> อาจจะจัดโต๊ะยังไงก็ได้นะลูกนะแต่ว่าต้องตั้งใจเรียน เออ ขอให้ ขอให้ตั้งใจเรียน ตั้งใจเรียนจัดยังไงก็ได้โต๊ะน่ะ อ่ะกูถ่ายนักเรียนกำลังทำงานไง